คืนวัน พันผ่านมา สุวรรณภูมิภารา อยู่ยัง ยืนยง จำนงหมาย
เพียบพร้อมภูมิพลัง พรางพันนารายณ์ พื้นนาป่าไม้ ชื่นช่ำงามสายธารา พืชพันธุ์หลากหลายมากมี ชาวไทยทั้งพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีพลีใจปกปักรักษา รักชาติศาสตร์กษัตริย์พดุงขัตติยาให้สยามอยู่คู่ฟ้า พิทักษ์รักความเป็นไทยชาวไทยใจสู้ทุกหมู่เหล่ารวมใจ ใต้ร่มธงไทยอุ่นไอรักนิรันดร์ ทำความดีด้วยหัวใจ ยึดมั่นในพระปณิธาน มีจิตอาสาพาเบิกบาน ร่วมแรงกันพัฒนา
ใต้ร่มโพธิทอง พระวรราชจักรีวงศ์ เราชาวไทยใฝ่ธำรง เป็นหนึ่งในสุวรรณภูมิ
28 กรกฎาคม อุดมฤกษ์ นภาเบิก รังสี ระวีฉาย เหล่าพฤกษา มาลี กลีบคลี่คลาย รุ้งเลื่อมพราย สาดสีทอง ส่องนภา น้อมถวายชัยมงคล กมลมั่น ในสีวันเฉลิมพระชนพรรษา ธูปเทียนทองกรองดอกไม้ ด้วยใจมา ถวายพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ เราได้ผ่านวิกฤตการณ์ถึงวันนี้ ด้วยเดชะพระบารมีไทยผันผ่อน รัฐราชร่วมแรงเกื้อเอื้ออาทร ที่เดือดร้อนจึงคลี่คลายวันใหม่มา ทั้งใกล้ไกล น้ำพระทัยส่งไปถึง องคมนตรีเป็นที่พึ่ง สู่แนวหน้า ตามพระบรมราชโองการตามบัญชา ของพระราชทานถึงชายคาพารื่นฤดี ทรงสรรสร้างพันธมิตรจิตอาสา คลินิกเกษตร ศูนย์พัฒนาหลากหน้าที่ การสาธารณสุข การศึกษาบรรดามี ตามพระปณิธานทำความดี ด้วยหัวใจ ทรงดำรงอยู่ในทศพิธ ราชธรรม และพระราชขันติธรรมอันยิ่งใหญ่ ราชหลงผิด พร้อมพระราชทานอภัย ทรงปิดทองเบื้องใต้องค์พระปฏิมา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นร่มโพธิสมภารราชทั่วหน้า สร้างวันใหม่ เมืองใหม่ ไทยพัฒนา หนึ่งในล่าณแดนสวรรค์สุวรรณภูมิ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักเรียน นักศึกษา มหาวิทยาลัยรังสิต สาธิต International Bilingual School of Rangsit University at Rangsit and Chiang Mai British International School Phuket และ RSU Healthcare
รักชาติศาสน์กษัตริย์ ผดุงขัตติยา ให้สยามอยู่คู่ฟ้า พิทักษ์รักความเป็นไชาวไทยใจสู้ ทุกหมู่เหล่ารวมใจ ใต้ร่มธงไทยอุ่นไอ รักนิรันดร์ รักชาติศาสน์กษัตริย์ พดุงขัตติยา ให้สยามอยู่คู่ฟ้า พิทักษ์รักความเป็นไทย ชาวไทยใจสู้ ทุกหมู่เหล่ารวมใจ ใต้ร่มธงไทยอุ่นไอ รักนิรันดร์ใต้ร่มธงไทยอุ่นไอ รักนิรันดร์